แรกผมเกือบจะ ไม่เอาวงการนี้ละว่าแบบ ก็มันก็ได้แค่ปูปูปลาปลาอะไรเงี้ยเราก็จะไปประจำหรือว่าเราจะไปหาอะไรที่เป็นหลักแหล่งละอะไรเงี้ยแต่จะว่าจับผูก็บังเอิญ ไม่รู้ว่าเป็นพรหมลิขิตหรือว่าเป็นอะไรหรือว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆเรารู้สึกว่าเรากำลังแบกรับความคาดหวังเราไม่เคยทิ้งการบ้านเลย เราทำการบ้านเราทำงานหนักกับมันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับกลายเป็นว่าอ้าวมันก็ทำออกมาได้แล้วพอวันที่ซีรีส์มัน on air EP แรกวันรอบที่ดู premiere กับแฟนคลับอะไรเงี้ยครับได้ดูจริงๆคือแบบเรารู้สึก ภูมิใจในตัวเองมากๆที่แล้วความคาดหวังก้อนนั้นมันกลายเป็นว่ามันเป็นอะไรที่เบาลงนี่แหละความคาดหวังที่เราแบบเราแบกเอาไว้ตอนแรกตอนเนี้ยเราแบกมันได้แล้วเรายกมันได้สบายมาก
เห็นหน้าทุกคนเวลาเราพูดอะไรไปทุกคนยิ้มให้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ โอ้ยดีใจ
วัน premiere คนมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบแฟนคลับเอาของขวัญมาให้แบบมา support อะไรเงี้ยกลายเป็นว่า มันยิ่งรู้สึกมัน high กับนั้นวินาทีนั้นมากแบบโอ้ว้าวว้าว everything is good for me แบบ ดีมากๆอะไรเงี้ย
ใช่
จะร้องแล้ว <laughs> น้ำมูกมาแล้วคุณจงยุทธ ร้องแล้วร้องแล้ว เขามีโปรเจกต์อะไรเราไม่รู้
ให้เพลงเพลงนี้ มันหิวใจของเธอ แม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉัน ส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมีฉันอยู่ ให้เพลงเพลงนี้ มันหิวใจของเธอ แม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉัน ส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมีฉันอยู่ ข้างเธอ
รักแค่ไหนกรี๊ดออกมาเท่านั้นรักเท่าไหร่ เอาล่ะ นักแสดงพี่ขออนุญาตเชิญตรงกลางค่ะ ตามพี่มา